สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ "LaoKornNorn" ค่ำคืนนี้ แสงจันทร์ส่องลอดผ่านม่านหน้าต่างเข้ามาบางเบา อากาศเริ่มเย็นลง และเสียงรอบข้างเริ่มเงียบสงัด มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเหลือเกิน ที่เราจะมานั่งล้อมวง แล้วรับฟังเรื่องราวลึกลับ เรื่องราวที่ถูกเล่าขานต่อกันมา เรื่องราวที่อาจจะทำให้คุณต้องหันไปมองรอบตัวก่อนที่จะปิดไฟนอน เรื่องที่เราจะเล่าในคืนนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสถานที่ที่พวกเราหลายคนคุ้นเคยกันดี โรงเรียนครับ โรงเรียน สถานที่แห่งการเริ่มต้น สถานที่แห่งมิตรภาพ และการเรียนรู้ แต่ในขณะเดียวกัน โรงเรียน โดยเฉพาะโรงเรียนเก่าแก่ ก็มักจะเป็นสถานที่กักเก็บความทรงจำ กักเก็บประวัติศาสตร์ และบางครั้งก็กักเก็บ บางสิ่ง ที่ไม่เคยได้จบการศึกษา และไม่เคยได้ก้าวเท้าออกไปจากรั้วแห่งนั้นเลย ทุกโรงเรียนมักจะมีตำนานเป็นของตัวเอง ห้องน้ำชั้น 3 ตึกเก่า ห้องดนตรีที่ปิดตาย หรือรูปปั้นในสวนที่ว่ากันว่าหันหน้าเปลี่ยนทิศได้เองในยามค่ำคืน แต่สำหรับโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่เราจะไม่ขอเอ่ยนาม สถานที่ที่เฮี้ยนที่สุด ที่รุ่นพี่ส่งต่อความน่าสะพรึงกลัวนี้ไปสู่รุ่นน้องจากรุ่นสู่รุ่น มันไม่ใช่ตึกเรียน ไม่ใช่ห้องพักครู แต่มันคือสระว่ายน้ำครับ โรงเรียนมัธยมแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ตั้งตระหง่านมานานหลายสิบปี ตึกเรียนสีครีมเก่าที่เริ่มมีรอยแตกร้าวของสีตามกาลเวลา สนามหญ้าที่เขียวขจี และแน่นอนสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐานที่ซ่อนตัวอยู่ด้านหลังสุดของพื้นที่ ติดกับป่าละเมาะเล็กๆ ที่เป็นเขตแดนของโรงเรียน สระว่ายน้ำแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับโรงเรียน กระเบื้องสีฟ้าอ่อนที่บัดนี้เริ่มซีดจาง บางแผ่นถึงกับแตกบิ่น อัฒจันทร์เล็กๆสำหรับผู้ปกครอง และห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าที่มีกลิ่นอับชื้น ผสมปนเปไปกับกลิ่นคลอรีนที่ฉุนจัด กลิ่นที่ดูเหมือนจะติดตรึงอยู่กับทุกอณูของสถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหน หรือเวลาใดก็ตาม ในตอนกลางวันสระว่ายน้ำแห่งนี้ก็เหมือนสระธรรมดาทั่วไป เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงตะโกนของเหล่าอาจารย์พละ และเสียงน้ำที่แตกกระจายจากการกระโดดของเด็กนักเรียน มันคือสถานที่แห่งความสนุกสนาน และการออกกำลังกาย แต่เมื่อพระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ เมื่อแสงสีส้มสุดท้ายของวันลาลับขอบฟ้าไป และความมืดเริ่มโรยตัวเข้ามา สระว่ายน้ำแห่งนี้ก็จะเปลี่ยนไป บรรยากาศที่เคยคึกคัก จะถูกแทนที่ด้วยความเงียบสงัดที่หนักอึ้งและเย็นเยียบ นักเรียนทุกคนและแม้แต่ภารโรง ต่างรู้ดีถึง กฎเหล็กที่ไม่เคยถูกเขียนไว้ในสมุดคู่มือนักเรียน แต่ทุกคนต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ห้ามลงสระว่ายน้ำหลังเวลา4 โมงเย็น ห้ามอยู่บริเวณสระตามลำพัง และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ หากได้ยินเสียงเหมือนมีคนกระโดดน้ำในยามวิกาล ห้ามหันไปมอง หรือเดินเข้าไปดูเป็นอันขาด ทำไมถึงมีกฎเหล่านั้นนะครับ นั่นเพราะตำนานของที่นี่เริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายปีก่อน มันเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่น่าเศร้า เรื่องของนักเรียนชายคนหนึ่ง เขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียน เป็นความหวัง เป็นคนที่รักสระว่ายน้ำแห่งนี้มากกว่าใครๆ เขาใช้เวลาซ้อมอยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้า จนเย็นค่ำทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่ฝนตกพรำๆ มาซ้อมเพียงลำพัง ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น บ้างก็ว่าเขาเป็นตะคริว บ้างก็ว่าเขาลื่นล้มหัวพาด แต่สิ่งที่ทุกคนรู้คือ พวกเขาพบร่างของเขาในเช้าวันรุ่งขึ้น ร่างที่ไร้ลมหายใจ นอนแน่นนิ่งอยู่ก้นสระในจุดที่ลึกที่สุด หลังจากโศกนาฏกรรมครั้งนั้น สระว่ายน้ำก็ถูกปิดไปชั่วคราว มีการทำบุญ มีการปรับปรุงใหม่ แต่ดูเหมือนว่า แม้ร่างกายของเขาจะจากไป แต่บางสิ่งยังคงผูกพันกับผืนน้ำสีฟ้าเทอร์คอยส์แห่งนี้ นักเรียนรุ่นแล้วรุ่นเล่าต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขารู้สึกได้ ความรู้สึก เวลาที่คุณเดินผ่านสระในตอนค่ำแม้จะไม่มีลมแม้แต่น้อย แต่ผิวน้ำกลับสั่นไหวเป็นระลอกคลื่น ราวกับมีใครบางคนเพิ่งจะดำดิ่งลงไป ความรู้สึก เวลาที่คุณเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในห้องน้ำแล้วหางตาเหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มยืนนิ่ง อยู่ตรงทางออก แต่พอหันไปมอง ก็ไม่พบใคร ความรู้สึกของอุณหภูมิที่ลดลงอย่างฉับพลัน แม้จะเป็นวันฤดูร้อนที่อบอ้าว แต่เมื่อคุณก้าวเท้าเข้ามาในอาณาบริเวณนี้ คุณจะรู้สึก หนาว หนาวจนขนลุกซู่ไปทั้งตัว และที่น่ากลัวที่สุด คือเรื่องเล่าของยามและภารโรงที่ต้องเข้าเวรดึก พวกเขาเล่าว่า ในคืนที่เงียบสงัดที่สุด โดยเฉพาะคืนวันพระเต็มดวง พวกเขาจะได้ยิน เสียงเหมือนมีคนกระโดดจากแท่งสตาร์ท ลงสู่ผืนน้ำ ทั้งที่สระว่ายน้ำถูกล็อกกุญแจเอาไว้อย่างแน่นหนา พวกเขาเล่าว่าบางครั้ง ไฟสปอตไลท์ใต้น้ำที่ควรจะปิดอยู่ กลับสว่างวาบขึ้นมาเอง ส่องให้เห็นเพียงความว่างเปล่าของสระน้ำที่นิ่งสนิท มีคนเคยท้าทาย มีคนเคยอยากลองดี แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่เคยเป็นเรื่องที่ดีเลย ตำนานเล่าว่า เขาไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร เขาแค่ยังอยู่ที่นี่ ยังคงทำในสิ่งที่เขารัก นั่นคือการว่ายน้ำ และเขายังคงทำหน้าที่ดูแลสระนี้ หากมีใครลงเล่นน้ำนอกเวลา หากมีใครทำอะไรไม่ดี หรือไม่ให้ความเคารพต่อสถานที่ เขาจะปรากฏตัวเพื่อตักเตือน การตักเตือนที่คุณจะไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิต
เรื่องเล่าก็ยังคงเป็นแค่เรื่องเล่า ใช่ไหมครับสำหรับเด็กวัยรุ่น ความกลัวมักจะมาพร้อมกับความท้าทาย ความคึกคะนอง และความอยากรู้อยากเห็นที่ยากจะห้ามใจ และในค่ำคืนนั้น กลุ่มของอาร์มก็ได้ตัดสินใจแล้วว่า พวกเขาจะเป็นคนพิสูจน์ตำนานนี้เอง อาร์ม โจ และบีม พวกเขาเป็นนักเรียนม.5 อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อกำลังเตรียมตัวสอบ แต่ความเครียดก็มักจะนำไปสู่การหาอะไรทำที่มันตื่นเต้น คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ โรงเรียนเงียบสงัด เพราะเป็นช่วงปิดเทอมสั้นๆ แต่พวกเขาแอบนัดกันกลับมาที่โรงเรียนเพื่อว่ายน้ำเล่น กูไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย โจ เด็กหนุ่มร่างท้วมพูดขึ้น ขณะที่พวกเขากำลังปีนรั้วเตี้ยๆข้างโรงอาหาร เพื่อลัดเข้าไปยังเขตสระว่ายน้ำ เออน่ะ มึงก็พูดไป บีม เด็กสาวคนเดียวในกลุ่มกระซิบตอบ มือของเธอกำไฟฉายไว้แน่น แค่มาดูเฉยๆก็พอมั้ง กูว่าบรรยากาศมันแปลกๆว่ะ แปลกสิ มันดึกแล้วนี่หว่า ตำนานก็คือตำนาน เขาเล่าให้เด็กมันกลัว จะได้ไม่โดดเรียนพละมาเล่นน้ำกัน คิดมากนะ ทั้งสามเดินย่องผ่านความมืดมาจนถึงขอบสระ ค่ำคืนนี้ พระจันทร์เต็มดวง แสงสีเงินอาบไล้ไปทั่วบริเวณ ทำให้ผืนน้ำในสระดูเหมือนแผ่นกระจกสีนิลที่สะท้อนเงาจันทร์ จนดูงดงามและน่าพรึงพรูในเวลาเดียวกัน ความเงียบ มันเงียบ เงียบ จนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้น ตึก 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 กลิ่นคลอรีนในคืนนี้ดูเหมือนจะเจือจาง ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นสาบ กลิ่นอับชื้น เหมือนผ้าขี้ริ้วเก่าๆที่ไม่เคยโดนแดด ลอยมาจากห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า มึง ดูนั่นดิ บีมชี้ไฟฉายไปที่แท่นกระโดดอันที่อยู่ไกลที่สุด อะไรวะ โจหรี่ตามอง ตรงแท่นนั่น มันเปียก อามขมวดคิ้ว เขาเดินเข้าไปดูใกล้ๆ มันเป็นความจริง แท่นสตาร์ทเบอร์ 8 แท่นที่อยู่มุมมืดที่สุด มีรอยน้ำ เหมือนมีคนเพิ่งขึ้นไปยืน และหยดน้ำยังคงไหลลงสู่ขอบสระ ติ๋ง ติ๋ง คงเป็นน้ำค้างมั้ง อามพูด แต่เสียงของเขาเริ่มไม่มั่นใจเหมือนเดิม น้ำค้างอะไร เปียกแค่แท่นเดียว โจเริ่มพูดเสียงสั่น กูกลับก่อนดีกว่าวะ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ ตอนกลางวัน ปอดว่ะมึง อามตะคอกกลบเกลื่อนความกลัวของตัวเอง มาถึงนี้แล้ว กฎคืออะไรนะ ห้ามเล่นน้ำหลัง4 โมงเย็นใช่ไหม นี่มันจะเที่ยงคืนแล้ว ถ้าผีมันมีจริง มันต้องออกมาต้อนรับเราแล้วดิ ว่าแล้ว อามก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่โง่เขลาที่สุด เขาถอดเสื้อยืด โยนมันลงพื้น กูจะพิสูจน์ให้มึงดูว่ามันไม่มีอะไร เฮ้ย อามอย่า บีมร้องห้าม แต่ไม่ทันแล้วครับ อามวิ่งไปที่ขอบสระและกระโดดลงไป เสียงสวูม น้ำกระจาย แล้วทุกอย่างก็เงียบ ความเงียบเข้ามาแทนที่ในทันที อาร์มโผล่หัวขึ้นมาจากน้ำ ห่างจากขอบสระไปหลายเมตร เขาหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นไหม ไม่มีอะไรเลย น้ำเย็นชิบหาย ลงมาดิพวกมึง โจกับบีมมองหน้ากัน อาร์มว่ายน้ำตีขาไปยังอีกฝั่งของสระ ดูผ่อนคลาย ตำนานบ้าบอ แม่ง และในจังหวะที่เขาพูดคำนั้น ทุกอย่างก็เกิดขึ้น แสงจันทร์ที่เคยสว่างไสว พลันถูกเมฆก้อนใหญ่บดบัง จนมืดมิด ไฟฉายในมือของบีมเริ่มกระพริบ ติด ดับ ติด ดับ และอาร์มที่อยู่กลางสระก็หยุดว่ายน้ำ เขาหยุด หยุดนิ่ง เป็นเหี้ยอะไรมึง โจตะโกนถาม อาร์มไม่ตอบ เขาค่อยๆหันหน้ากลับมา ใบหน้าของเขาซีดเผลายิ่งกว่าแสงจันทร์ที่เพิ่งลับไป ดวงตาเบิกกว้าง มึง มึงเลิกแกล้งกูได้แล้ว โจ มึงดำน้ำมาจับขากูเหรอ อาร์มพูด เสียงของเขาสั่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน กูอยู่นี่ โจตะโกนกลับพลางชี้ไปที่เท้าตัวเอง กูยังไม่ได้ลงไปเลย บีมส่องไฟฉายที่เริ่มริบหรี่ไปที่อาร์ม และเธอก็เห็น รอบข้อเท้าของอาร์มที่ลอยอยู่ปริ่มน้ำ มันเขียว มันไม่ใช่สีของน้ำ แต่มันเป็นสีเขียวคล้ำเหมือนรอยช้ำ ไม่สิ มันเหมือน มือ มือที่ซีดขาวและเย็นเยียบกำรอบข้อเท้าของเขาไว้ ไอไออาอามกรีดร้องสุดเสียง เขาเริ่มตะเกียกตะกายดิ้นรน แต่ดูเหมือนว่าร่างของเขาไม่ได้ขยับไปไหน มันเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ ช่วยกูด้วย มันดึง มันดึงกู อามดิ้น ยิ่งดิ้น ก็ดูเหมือนว่าสิ่งนั้นยิ่งรัดแน่นขึ้น โจกับบีมยืนแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก ความกลัวจุกอยู่ที่ลำคอ มันเย็น มันเย็นมาก อามร้องไห้ออกมา ในจังหวะที่สิ้นหวังที่สุด บีมตั้งสติได้ เธอจำคำที่ย่าเคยสอนได้ นะโมตัสสะภะคะวะโต เธอเริ่มสวด เสียงสั่นเครือแต่ดัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สิ้นเสียงสวด ทุกอย่างก็หยุด ร่างของอาร์มถูกปล่อย ความรู้สึกหนักอึ้งที่ข้อเท้าหายไปในทันที อาร์มไม่รอช้า เขาใช้แรงที่มีทั้งหมดว่ายน้ำตะเกียกตะกายเข้ามาหาขอบสระ โจยื่นมือไปดึงเพื่อนขึ้นมา ทันทีที่เท้าของอาร์มพ้นจากผืนน้ำ เสียงดังกึกก้อง มึงเหมือนมีคนทิ้งอังกอร์ลงไปกลางสระ ทั้งสามคนหันขวับไปมอง ผืนน้ำที่เคยนิ่ง บัดนี้กำลังปั่นป่วน ตรงจุดที่อาร์มเคยอยู่ ฟองอากาศผุดขึ้นมา ปุด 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 เป็นวงกว้าง และในท่ามกลางฟองอากาศนั้น พวกเขาทั้งสามคนเห็นมัน เพียงเสี้ยววินาที เงา เงาสีดำทะมึน รูปร่างคล้ายมนุษย์กำลังจม จม จมดิ่งลงสู่ก้นสระที่มืดมิด
คืนนั้น อาร์ม โจ และบีม วิ่ง วิ่งอย่างไม่คิดชีวิต พวกเขาวิ่งจนพ้นเขตรั้วโรงเรียน พวกเขาไม่ได้หันกลับไปมอง แม้แต่วินาทีเดียว อาร์มปลอดภัย แต่เขาก็ได้ของที่ระลึกกลับมาด้วย ที่ข้อเท้าขวาของเขาปรากฏรอยสีเขียวคล้ำชัดเจน เป็นรูปนิ้วมือทั้งห้า รอยที่ใช้เวลาเกือบเดือนกว่าจะจางหายไป แต่รอยที่อยู่ในความทรงจำของเขา มันจะไม่มีวันจางหายไปตลอดกาล หลังจากเหตุการณ์นั้น ทั้งสามคนไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กับใครอีกเลย และพวกเขาก็ไม่เคยย่างกรายเข้าไปใกล้สระว่ายน้ำนั้น ในยามค่ำคืนอีกเลย เรื่องนี้ควรจะจบลงแค่นั้น แต่ LaoKornNorn ได้ไปค้น และได้ยินเรื่องราวอีกแง่มุมหนึ่ง จากปากของคนที่คลุกคลีอยู่กับสระว่ายน้ำแห่งนี้มานานกว่า 30 ปี
ลุงชม ภารโรงประจำตึกพละ ลุงชมเป็นชายชรา ผมสีดอกเหลา แกมักจะนั่งเงียบๆที่ม่านนั่งหินอ่อน ข้างห้องเก็บอุปกรณ์ มองดูสระน้ำด้วยสายตาที่เข้าใจ เราถามลุงชมถึงตำนานวิญญาณเฝ้าสระ ลุงชม ยิ้ม รอยยิ้มที่ดูเศร้า แกไม่ได้ปฏิเสธ และแกก็ไม่ได้ยอมรับ แกเพียงแค่เล่า ลุงอยู่ที่นี่ตั้งแต่เขายังไม่สร้างตึกห้าเลย ลุงชมเริ่มต้น ไอ้หนูคนนั้นน่ะ แกหมายถึงนักเรียนที่เสียชีวิต ลุงจำได้ดี มันเป็นเด็กดี เด็กขยัน มันรักการว่ายน้ำมากกว่าชีวิตมันอีก ลุงยังเคยเปิดไฟสระให้มันซ้อมตอนค่ำๆเลย สมัยก่อนกฎมันยังไม่เข้ม วันที่มันเกิดเรื่อง ลุงเป็นคนเจอมันคนแรกตอนเช้ามืด สายตาของลุงชมเหม่อลอย มันเป็นภาพที่ลุงไม่อยากจำ แต่ก็ลืมไม่ลง หลังจากนั้นก็อย่างที่เขาลือกันนั่นแหละ มันไม่ไปไหน ลุงชมเล่าว่า แกเห็น แกได้ยินมาตลอด ไม่ใช่แค่เสียง บางคืนลุงมาตรวจ ลุงเห็น เขานั่งอยู่ที่ขอบสระ นั่งห้อยขาตีน้ำเล่นเบาๆ เหมือนเด็กๆ พอเขาเห็นลุง เขาก็หายไปในน้ำนั่นแหละ บางคืน ลุงได้ยินเสียงคนว่ายน้ำท่ากรรเชียง เสียงแขนกระทบน้ำเป็นจังหวะ สม่ำเสมอ แต่พอเดินไปดู น้ำมันนิ่ง เรียบเหมือนกระจก ลุงไม่กลัวเขาหรอก ลุงชมพูดพลางจุดยาเส้นสูบเขาไม่ได้ดุร้าย เขาไม่ได้อยากทำร้ายใคร เขาแค่หวง เขาหวงที่ของเขา และเขาก็คงเหงา ไอ้ที่เขาลือกันว่ามีคนโดนดึงขาน่ะ จริง ลุงก็เคยเห็น แต่เขาไม่ได้ดึงให้จม เขาดึงเพื่อเตือน เขาเตือนว่ามันอันตราย ว่ายน้ำกลางคืน มันมืด เป็นตะคริว ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครช่วย เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับเขา เขาแค่ไม่อยากให้ใครต้องมาเป็นเพื่อนเฝ้าสระอยู่กับเขา ก็เท่านั้นเอง ลุงชมพ่นควันสีเทาออกมา มันลอยไปรวมกับไอเย็นที่ลอยขึ้นมาจากสระ สระว่ายน้ำมันมีความลึกที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะ หนู มันมีความทรงจำ มีความเศร้า และมีผู้เฝ้ามองที่ยังคงทำหน้าที่ของเขาอยู่ แม้ว่าจะไม่มีลมหายใจแล้วก็ตาม เรื่องเล่าของลุงชมทำให้ตำนานที่เคยน่ากลัว กลายเป็นเรื่องที่น่าเศร้า และน่าเห็นใจ สระว่ายน้ำที่โรงเรียนแห่งนั้น ยังคงเปิดใช้งานอยู่จนถึงทุกวันนี้ ในตอนกลางวัน มันยังคงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่ในตอนกลางคืน มันกลับสู่ความเงียบ และหากคุณบังเอิญต้องเดินผ่านในยามวิกาล แล้วคุณเหลือบไปเห็นผิวน้ำที่สั่นไหวทั้งๆที่ไม่มีลม หรือได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ จงอย่ากลัว เพียงแค่พยักหน้าให้ความเคารพ แล้วเดินจากไปเงียบๆ เพราะนั่นอาจจะเป็นสัญญาณจากผู้ดูแลสระที่กำลังทักทายคุณ จากใต้ผืนน้ำ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเรื่องนี้เป็นเพียงจินตนาการของเด็กวัยคึกคะนอง หรือเป็นเพราะบรรยากาศที่พาไป หรือคุณเชื่อว่า ณสระว่ายน้ำแห่งนั้น ยังคงมีวิญญาณเฝ้าสระอยู่จริงๆ สำหรับคืนนี้ ก็คงต้องจบเรื่องเล่าไว้แต่เพียงเท่านี้ คุณล่ะครับ อยากให้ LaoKornNorn นำเรื่องอะไรมาเล่าในครั้งต่อไป จะเป็นตำนาน เรื่องเล่าอาถรรพ์ หรือประสบการณ์ขนหัวลุกจากที่ไหน คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ และที่สำคัญ ถ้าชอบเรื่องเล่าในคืนนี้ อย่าลืมช่วยกัน กดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ขอให้คุณนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ